สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศหลายพื้นที่ค่อนข้างเย็นและค่อนข้างหนาว รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แน่นอนครับ มาพูดถึงเรื่องความคืบหน้า เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่สาม ต้องบอกว่าเป็นเงินดิจิทัลเฟสที่สาม หนึ่งหมื่น บาท ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด พูดได้เต็มปากว่าเป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท นะครับ เพราะว่ามีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการคลังเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และรวมไปถึงนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเฟสที่สามมีอย่างแน่นอน ก็เกิดคำถามประเด็นค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม กลุ่มคนที่ลงทะเบียนและกลุ่มคนที่ไม่ลงทะเบียน ซึ่งนะครับกระแสข่าวหลายๆสื่อก็ได้สื่อสารออกไปว่าเงินเฟสที่สามให้กับผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบหก ปีไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปี เป็นเฟสที่สาม และที่สำคัญ ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น ซึ่งลงทะเบียนไม่เกิน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลายสื่อได้สื่อสารแบบนี้ และที่สำคัญสังเกตดูเฟสที่หนึ่งไม่ต้องลงทะเบียนเป็นกลุ่มเปราะบาง เฟสที่สองต้องลงทะเบียนสำหรับกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเฟสที่สามต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่เกินวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มีคำถามว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ อายุระหว่าง สิบหก ไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปี คนกลุ่มนี้จะต้องทำอย่างไรต่อ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับก็มีการสื่อสารจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังว่า คนกลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนนะครับ ต้องลงทะเบียนผ่าน สาม ธนาคารของรัฐ ซึ่งก็แน่นอนครับ หากเฟสที่สามเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเท่านั้น อาจจะต้องมีเฟสที่สี่ เป็นเงินดิจิทัลเฟสที่สี่ ก็ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าความชัดเจนตอนนี้ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม เป็นเงินดิจิทัลไม่ใช่เป็นเงินสด และที่สำคัญกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ไม่เกิน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ ความชัดเจนเป็นแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอการแถลงจากกระทรวงการคลัง ซึ่งช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็พยายามสรรหาข่าวที่มันมีการอัปเดตมาพูดคุย แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเฟสที่สามต้องเป็นกลุ่มคนทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ไม่เกิน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกลุ่มที่ไม่ลงทะเบียนไม่มีสมาร์ทโฟน ความเป็นไปได้อาจจะมีเฟสที่สี่ หลังจากแจกเฟสที่สามแล้วก็เป็นไปได้ ต้องรอติดตามความชัดเจนและความคืบหน้า หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะได้สรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยกับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ มุมขวาล่างกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ